โอ้โห
เฮ้ยอันนี้หล่ออยู่นะ
มันคือผีเสื้อสมุทร
โอ้โห อยากตาย
ตัวละครเนี่ยไม่ใช่พระอภัยมณีแต่เป็นนางยักษ์แทน
โอ้โห แล้วเหลือผมคนเดียวนึกออกปะ
ทุกครั้งที่พระอภัยมณีเป่าปี่ผีเสื้อสมุทรจะต้องเคลิ้ม และหลับไหล
โอ้
คุณจะต้องหยุดทำอาหารและนอนหลับ
อันนี้ยากลงไปนอนนะเอาขึ้นมาปลาไหม้เริ่มต้นใหม่นี่ยากเลยนะ
พอหลับคือก็ไม่ต้องทำอาหารละเลิกพอจบ
เริ่มบิดค่ะ
4ครับ
5 5ครับ
หมอตั้ม5เหรียญค่ะ
เอาไป6เหรียญเลยครับ
โอเค
หมดหน้าตักเลย
เทหมดหน้าตักไปก่อนทุกคนจะต้องได้ character เท่ากันหมดครับ
หมอตั้มคะอยากเก็บเหรียญไว้เยอะขนาดนี้ระวังจะได้เป็น2 character มันเหนื่อยนะ
เห็นแววตาเชฟพฤกษ์แล้วว่าเขามองข้ามเราไปแล้ว
เชฟพฤกษ์6เหรียญครั้งที่1
สู้ไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าฟันเป็นอุปสรรค
6เหรียญครั้งที่2เชฟพฤกษ์6เหรียญครั้งที่3ค่ะยินดีด้วยนะคะเชฟพฤกษ์ การเป็นนางยักษ์พันธุรัตน์นี้เชฟพฤกษ์ไม่รู้จะมอบยังไงจิกหัวมันขึ้นมาก็ได้ค่ะ ตื่นโอเคนำนางยักษ์พันธุรัตน์นี้ไปอยู่ข้างหน้าคนที่เชฟพฤกษ์อยากจะให้เขาเป็นนางยักษ์ได้เลยค่ะ นี่อุ้ยเหมาะสมกันเหมือนกันมั้งคะเนี่ย
สอง character ได้นะครับเชฟ
มันก็เหลืออยู่คนเดียวนะ
ให้มันแฟร์ๆกันไป
เชฟ
ให้มันแฟร์
ๆแป๊บนึงซ้อมอ่ะ
โอ้ ทีมงานคะแปลงร่างภูรินให้เป็นนางยักษ์เดี๋ยวนี้ค่ะ
พี่เป้ยังดีนะเราแต่งเป็นผู้หญิงนะกลัว โอ้โห
รู้สึกว่าภูรินน่าจะหนักสุดนะคะเพราะว่าต้องแต่งหญิงค่ะ
เพราะว่าผมก็เชิดตัว
ทุกคนก็ balance เท่ากันแถมได้แปลงร่างเหมือนกันอีกต่างหาก
อุ้ยเขินนะ
ขอต้อนรับผีเสื้อสมุทรครับ
ตัดซะด้วย
แปลงร่างเป็นผีเสื้อสมุทรครั้งแรกในชีวิตครับครั้งเดียวพอ
Heliconia H Group.